ชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
เฮ้ย
อย่าไปยอม
ก็อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
อย่า
ถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โทษใจจังดำหนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ก็บอกฉันก่อนสักคำ
ทำไม
ถามชื่อโปรดตอบมา
เอ๊ะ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 อันนั้น
ฉัน ไม่รู้มองดูสิอย่าเอ็นท่า
พ่อคนสวย
ไอ้บ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ
โอ้ โห
โอ้โหละเนอเออเออเออน้องเออ
แม่มันไส้
แม่พ่อในพ่อกับลูก
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม่มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่หญิงนักเลงเธอมาเป็นกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
แต่ฉันไม่ชักไม่ไว้ใจ
เฮ้ย
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะต้องตอบชื่อเธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
เฮ้ยเฮ้ย เสื้อ
ไม่เป็นไรชื่อเธอมันไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ทำไม
น้องบิ๊กนะจะรู้ไหม
เสื้อ
ถามชื่อแค่เนี้ยทำไมบอกไม่ได้หรือไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเล่นตัวจังเลยอ่ะสวยซะเปล่า
เฮ้ย เออ
น่านะนะ
ไม่
เฮ้ย
อย่ามายุ่ง
บอกเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เออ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 
อ่ะเต้น ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
ทำไมอ่ะเอวดีอ่ะ ก็อยากจะรู้ทำดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โอ้ยังยังไหวช่างดำหนักนะ
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ก็บอกฉันก่อนสักคำถามชื่อแล้วโปรดตอบมา
เราหรือ ฉันไม่รู้มองดูสิอย่าเอ็นท่า
พ่ออีแบะ
โอ้ยไอ้บ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้
แหมมายั่วอยู่นั่นแหละ
โอ้ เลยเนอเออเออน้องเออ
เสื้อเสื้อ
ลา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 
ทำไม
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ก็ฉันไม่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่เพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะต้องตอบชื่อเธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉัน
เฮ้ย ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน แหมหน้าหน้าลอยดีจังเลยนะมึง เอ
ไอ้ข้างบนผู้หญิงก็อยู่ผู้ชายไอ้ผู้ชายก็ห่วงแต่เต้น
อ โปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไรคะ
น้องบิ๊ก พ่อรถเบนซ์ ผัวน้ำเพชรรู้ไหม
แหม ปากดีนะเหรอฮะ
อย่าไปยอมลูกพี่อย่าไปยอม
ต้องบ้องหู
ตบ ตบไม่เป็นเลยเขาตบเราทำไงอ่ะ
พี่จัดการเลย
นี่ต้องจูบเปล่า
จบ
จริงอ่ะเอาเลยงั้น
ทำอะไรฉันอย่านะ
เฮ้ย
อย่านะ
ไปนู่นไปนู่นจูบนู่นจูบนู่นไปจูบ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 จูบโอ้โห
ไปจูบไปจูบ ไปจูบ
โอ้โห
นี่
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไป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 เลย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหล่างเลยเฮ้ย
โอ้ยไปเลยนะ
เฮ้ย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 โอ้โห โอ้
ตายแล้ว
เห็นเปล่า
ใครฉุดใครเนี่ย
นี่แหละ โอ้ลืมดับลืมดับ
เอาลืมจับ
ดึงไปดึงไปดึงไปเลย
ต้องไปฟันอีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขามีแต่ผู้ชายฉุดผู้หญิง
ตายแล้ว
ไอ้นี่ผู้หญิงชุดผู้ชาย
เป็นไงเห็นไหม
ทำไม
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ
หนูไม่ยอมนะ อย่าแย่อย่าแย่
โอ้โหเสียวมากเฮ้ย
ปล่อยฉัน มีปัญญาไหม ฮะ
เพื่อความปลอดภัยมันทำยากพี่ว่าเดินดีกว่า
ทำไม ช่วยด้วยปล่อยฉันนะ